ค่ะสวัสดีค่ะ
แม่คะ แม่เป็นชาวจังหวัดไหนคะ
แม่เป็นคนจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
ค่ะ แล้วแม่มาทานเจแล้วกี่ครั้งอะคะ
เอ่อถ้าถามกี่ครั้งนับครั้งไม่ถ้วนค่ะ เพราะว่าทุกปีก็มาค่ะ ก็เลยนับนับไม่ถ้วนค่ะ
ค่ะ แล้วมันส่งผลดีกับร่างกายแล้วก็จิตใจเรายังไงบ้างคะแม่
เอ่อพูดถึงส่งผลดีส่งผลดีมากทีเดียวเลยค่ะ เพราะว่าแม่เป็นคนรักการกินเจมาก เอ่อตอนนี้แม่เจ็ดสิบกว่า แม่เคยกินเจตั้งแต่สมัยที่ เอ่ออายุ ประมาณยี่สิบ ค่ะยี่สิบคือเราซื้อไปทานเองค่ะ
ค่ะ
อยู่ที่บ้านประกอบกันกินเองตามอัตภาพของเรา
ค่ะ แล้วมันส่งผลดีต่อจิตใจยังไงบ้างคะแม่
เอ่อในด้านจิตใจเนี่ยแม่ <coughs> ขออภัย <coughs> แม่เป็นคนเข้าวัดแบบ เอ่อไป ปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิประมาณนี้ รู้สึกว่าการกินนี้จะทำให้มันเอื้อต่อการปฏิบัติธรรมนะคะ เวลาไปทำสมาธิจิตก็สงบลงง่าย ใจก็นิ่งแล้วก็มีความสุข พอใจในสภาพที่เป็นอยู่ แล้วเราก็ไม่ไม่ต้องมีเวทนากับสัตว์ที่เรากินไป แต่แม่ก็ไม่ใช่ว่าทานแต่เจอย่างเดียว แม่ทานปลาด้วย ส่วนมากจะเป็นปลานะคะ
ในในช่วงเทศกาลกินเจนี่คือแม่กินเจบริสุทธิ์ไหมคะ หรือว่ามีเนื้อสัตว์เข้าไปด้วย
แม่จะมีเนื้อเนื้อปลาไปด้วย แต่ว่าในเทศกาลกินเจนี่แม่จะ เพียวมากกว่าปกติก็คือ ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ค่ะ แล้วเมนูไหนที่แม่ชอบบ้างอะคะ
เอ่อมานี่ก๋วยเตี๋ยวเป็นระดับหนึ่งค่ะ
ค่ะ แล้วแล้วแม่คิดว่าอ่าการทานเจเนี่ยมันช่วยสังคมด้านอื่นๆยังไงบ้างอะคะมีบ้างไหมคะ
อันแรกที่แม่มองเห็นก็คือด้านเศรษฐกิจ เพราะว่า ถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวข้างนอกเป็นพวกเนื้อสัตว์นี่มันก็จะอยู่ห้าสิบห้าสิบห้าเนาะ แต่ตัวนี้ก็คือยี่สิบห้านี้ก็กินไม่หมดแล้วนะคะ อันนี้ก็ยังได้แบ่งให้ญาติธรรมที่มาด้วยกันทานช่วยเลย แต่ไม่ใช่ว่าไม่อร่อย อร่อย แต่ว่า เราแบบว่าทั้งปริมาณทั้งคุณภาพนี่โอเคค่ะ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะแม่
ค่ะค่ะขอบพระคุณมากนะคะ ที่เป็นผู้จรรโลงในการกินเจ แม่หวังว่าเมืองอุบลจะมีเยอะๆ เพราะว่ามันจะช่วยให้ชาวอุบลของเราเป็นชาวพุทธที่แท้จริง
ค่ะ
สาธุค่ะ